สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับที่ผมออกมาใช้ชีวิตอยู่ในรถ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเหมือนเดิมแต่วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ฝนตกนะครับจริงๆแล้ววันนี้ผมมีแพลนที่จะไปที่เขาหลักนะครับ ที่แถวคึกคักนะครับ ก็คือจะไปนั่งกินข้าวนะครับ ไปหาจุดกินข้าวที่แบบว่าบรรยากาศดีๆ ติดชายทะเลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันก็คงจะไม่สวยแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าฝนมันตกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น กลายเป็นคอนเทนต์ที่คิดไว้ทุกๆอย่างเนี่ยแบบ จะทำยังไงดีนะช่วงนี้ก็ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยผมออกมาก็ไหนๆก็ไปไม่ได้แล้วเนี่ยผมก็จะ มานั่ง พูดถึง เหตุผลที่ผมออกมาใช้ชีวิตข้างนอกอย่างนี้ดีกว่าว่า ทำไมถึง ออกมาอยู่ในรถ ทั้งเป็นเวลานานๆในช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็ จะเรียกว่าแนะนำหรือลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะครับเผื่อจะทำได้วิธีการดับความหัวร้อนของตัวเราเองนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นขอกิน ขนมจีบวันนี้ซื้อขนมจีบมาก่อน นี่ ทำ วันนี้เราจะไม่ขาดของกินแน่นอน จริงๆวันนี้ผมแต่งชุดมาแล้วก็เนี่ยผมใส่รองเท้าผ้าใบมานะเพื่อที่จะมาวิ่งที่สนาม ตรงนี้เขาเรียกว่าศูนย์พละศึกษาที่จังหวัดพังงานะครับมันเป็นสนาม กลางเก่าสนามฟุตบอลเก่าที่ว่าเขาใช้จัดกิจกรรมจัดแข่งขันฟุตบอลกันที่นี่แต่ตอนนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้เป็นสนามหลักแล้วเขาไปใช้ที่สนามกีฬากลางแล้วนะครับก็กะว่าจะมาวิ่งในโรงยิมหน่อยก็มีพี่ๆเขาวิ่งอยู่มันเป็นโรงยิมเล็กๆนะครับเพราะว่าถ้าไปวิ่งเนี่ยมันจะ แออัดครับ ก็เดี๋ยวว่าจะรอก่อนก็ฆ่าเวลาด้วยวิธีนี้แหละนะ ครับ เรามากินยั่วท่านผู้ชมกันหน่อย <laughs> ฝนตกหนักมากครับแล้วก็ดูจากท้องฟ้าแล้วเนี่ยคงตกยาวนะครับพังงาคงจะเข้าช่วงมรสุมแล้วนะครับผม พวงมาลัยบังหน่อยตอนนี้ ลำบากในการถ่ายคลิปหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมยังรอ ไม้กันสั่นของมือถืออยู่เลย ยังไม่มา ยั่วๆครับ ผมตั้งตรงนี้เลยแล้วกัน ใช้ได้ใช้ได้ ดูเป็นเรื่องเป็นราว โอ้ยอย่านะ พังเลยนะเนี่ยหล่นเนี่ย ผมขออนุญาต เล่าสิ่งที่ผมจะพูด คอนเทนต์ในวันนี้ แล้วก็กินไปด้วยนะครับ <laughs> โอเค ก็เริ่มว่า ทำไม ผมถึงออกมา อยู่บนรถนะครับ ใช้โดยอยู่บนรถโดย ใช้เวลาหลายชั่วโมงกับการอยู่บนรถ ก็นั่นแหละครับ ถ้าใครตาม คลิปแรกๆที่ว่าผมออกมาขับรถอ่ะ ก็จะรู้ว่าผมเนี่ย อยู่บ้านที่เป็นอาคารพาณิชย์ที่ว่าติดกันหมดเลยอ่ะ แล้ว มันก็จะปกติมันก็จะมีเสียงลากอะไรมันก็จะเสียงดังอยู่แล้วนะ แล้วทีเนี้ย ดันมีห้องข้างๆที่ว่าเป็นน้องมัธยมคนนึงเนี่ย ก็เขาเล่นเกมแคสเกมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ใส่หูฟัง เขาก็คงไม่ได้ยินคนอื่นนะ เขาก็เล่นไป เขาก็หัวเราะสนุกไปแบบ โอ้โหลั่นบ้านเลย นั่นแหละครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องเขานะครับ ก็เด็กก็เป็นไปตามวัย แต่ว่า เรามันคนนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ แล้วมีช่วงหนึ่งที่ว่าน้องเขาเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ช่วงที่เรียนออนไลน์กลับมาคือไม่ทำอะไรเลยแบบ โอ้ยไม่อาบน้ำไม่กินข้าวบ้างเหรอ ก็คือเกือบจะ24ชั่วโมงถึงมันไม่ไหวจริงๆครับ ก็เลยรู้สึกว่า ช่วงนั้นนอนไม่หลับเป็นอาทิตย์ครับผมแล้วเนี่ยดูดิ ขอบตาผมยังไม่กลับมาเหมือนเดิมเลยดูดิ ซึ่งพอเราอายุมากขึ้นเนี่ย เราต้องการความสงบ อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมนะ แต่ผมต้องการความสงบครับ แล้วก็เพื่อที่จะ ใช้สมาธิในการนอนนะครับ ประมาณนี้ก็เลยออกมาข้างนอกเพื่อสูดเติมเสพพลังบวกเสพ สิ่งแวดล้อมดีๆนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ลองหาวิธีอื่นนะครับ แต่ว่าใครที่ยังช่วงนี้มีเวลาว่างนะครับ ก็ทำตามผมก็ได้นะ ไม่ต้องขับรถไปไหนไกลหรอกครับ เราแค่เห็น ทุ่งหญ้า สีเขียวๆนะครับ หรือว่าต้นไม้ทะเลอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถเติมทัศนคติเราให้ดีขึ้นเนี่ย เวลาผมออกมาอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าผม มีความสุขมากครับ มันสมองมันโล่ง คือมันไม่ต้องคิดอะไร มันไม่ต้องระแวงว่า เฮ้ย น้องเขาจะเสียงดังอีกเมื่อไหร่ เพราะช่วงที่ผมนอนไม่หลับมากเนี่ย มันจิตเราอ่ะ มันจะเกิดการระแวงครับ เพราะว่ามันสติมันจะไม่นิ่งแล้ว คือต่อให้ เขาเงียบลงแล้วก็จริง แต่ว่าด้วยสติเราอ่ะ มันใจมันจิตมันฝังอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยว น้องเขาจะเสียงดังอีกเมื่อไหร่อย่างเงี้ย เส้นเอ็นตรงเนี้ย ที่ตรงเนี้ย มันก็จะกระตุกขึ้นมา เหมือนใกล้จะหลับแล้ว พอเสียงน้องเขาขึ้นมา มันสะดุ้งตื่น ไม่รู้ว่าใครเคยเป็นเหมือนผมไหมนะ ลองเอามาแชร์กันได้นะครับ นี่ก็คือเหตุผลหลักๆเลยนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นผมแย่แน่ๆนะครับ ก่อนหน้านี้ผมออก มาทำอย่างเงี้ยได้ เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ แล้วรู้สึกว่าแต่ละวันที่ออกมาอย่างเงี้ย วันละสัก 3-4 ชั่วโมงอย่างเงี้ย มันโอเค มันทำให้ สมองผมโล่ง แล้วก็หลับสบายขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมเอาแต่นอน หมายถึงว่าพอทำงานเสร็จงานฟรีแลนซ์ของผมนะ ทำงานเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ทิ้งตัวนอนบอกอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม เราก็ไม่รู้จะไปไหนใช่ไหม เสียงบางทีมันก็เสียงดังอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ แล้วก็ มันก็แย่อยู่แล้วนะ นอนทั้งวันเนี่ย มันทำให้สุขภาพเสียอยู่แล้ว ผมก็ ออกมา แล้วก็สิ่งสำคัญทุกเช้าเนี่ยผมก็จะวิ่งด้วยนะครับ 3 กิโล 5 กิโลนะครับ เพื่อให้ ร่างกายมันสดชื่นนะครับ การวิ่ง การออกกำลังกายต่างๆเนี่ยมีประโยชน์แน่นอน ผมฟันธงทำให้ทัศนคติดีขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็โอเค นี่คือที่มาที่ไปที่ว่าทำไมผมถึง ออกมาทำอย่างนี้ แล้วก็การตั้งกล้องมือถือเนี่ย ถ่ายก็คือ เผื่อจะได้ประโยชน์หรือว่าเราแค่อยากถ่าย อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ ให้รู้สึกว่า มันไม่ว่างเปล่าเนาะ แบบบางทีเนี่ยเหมือนผมได้พูดผ่านกล้องมือถืออย่างเงี้ย มันก็รู้สึกว่าได้ปลดปล่อยเหมือนกันนะ แต่ถ้าผม ก่อนหน้าเนี้ยผมมา กินข้าวอะไรในรถอย่างเงี้ย เฉยๆ มานอนพักเฉยๆ มันก็ดีขึ้นแล้วในระดับหนึ่ง แต่ว่า ทำยังไงให้มันปลดปล่อยได้ใช้พลังงาน <laughs> มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมครับ ก็เวลาผมไปผมพูดอย่างเงี้ย แล้วผมกลับไปที่บ้าน เราไม่ทิ้งตัวนอนเลยนะ ที่นอนคือมีไว้สำหรับนอนจริงๆ คือเราจะไม่เอากิจกรรมอย่างอื่นไปนอนดู คลิป YouTube อะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมเองนะ มันไม่หลับ แต่คนอื่นน่ะหลับ เพื่อนผมอะไรอย่างเงี้ยหลับ ผมเห็นแล้ว เพราะเขาอาจจะหลับง่ายหรือความคิดเขาดีกว่าเรา เราก็ไม่ว่ากันตรงนั้นนะครับ เราก็ต้องทำตามแบบฉบับของเรา นั่นแหละ ผมก็เลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมอย่างเงี้ย กลับไปถึงผมอาบน้ำเรียบร้อยเนี่ย ผมง่วงแล้วหลับเลย มันหลับสนิท มันดี นะครับ โอเค นี่เป็นเรื่องแรก โอเคครับ เรื่องที่2เนี่ย ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับวิธีการดับความหัวร้อนในตัวของผมเอง แล้วก็จากประสบการณ์โดยตรงของผมเองนะ โดยส่วนตัวนะ อันนี้คนอื่นจะมีวิธีที่ไม่เห็นด้วยยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถเอาความคิดเห็นมาแชร์กันได้นะครับ ของผมเนี่ยเริ่มข้อแรกเลย สิ่งสำคัญจากตัวผมเองเลย คือ 1 พยายามนอนให้หลับนะครับ พยายามนอนให้หลับ ก็คือ ถ้าเราเป็นคนที่นอน ไม่ค่อยหลับ นอนไม่หลับ หลับไม่สนิท พักผ่อนน้อยอย่างเงี้ย เราตื่นมาเราจะไม่รู้สึกสดชื่น แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะรู้สึกหงุดหงิดไปหมดเลยครับ ด้วยความที่เราง่วงตลอดเวลาอย่างเงี้ย มันหงุดหงิด เพราะร่างกายเราไม่เต็มที่ เราจะได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่บ่อยๆ เราก็หงุดหงิดแล้ว เสียงดังนิดนึงเราก็หงุดหงิดแล้ว อันนี้เป็น เรื่องจริงจากประสบการณ์ของผมเองนะ มันหงุดหงิดง่าย นะครับ ก็ตรงนี้เราก็ต้องพยายาม ปรับนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าเรา นอนไม่หลับ แต่เราฝืนนอน อันเนี้ยก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้านอนไม่หลับจริงๆเนี่ย แนะนำให้ลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปเหมือนในข้อแรกว่า อย่าพยายาม ที่นอนเตียงนอนเราเนี่ย อย่าพยายาม เอากิจกรรมอะไรไปทำบนนั้นนะครับ เพราะว่าหมายถึงว่าไปดูคลิปนั่งดูคลิปนั่งอะไรอย่างเงี้ย เราพยายามให้รู้สึกว่าให้ร่างกายเนี่ยมันบอกเราว่า นี่ไว้สำหรับนอนเท่านั้น เราไปทำอย่างอื่นอ่านหนังสืออะไรก็ได้นะครับ ฝึกจิตฝึกสมาธิตรงนี้ผมว่าตรงนี้ช่วยได้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ข้อ2เนี่ยจะเชื่อมกับข้อแรกว่าเหตุที่ทำให้นอนไม่หลับเนี่ย ข้อ2ก็คือ ส่วนใหญ่มาจากความเครียดถูกต้องไหมครับ ผมเนี่ยก็มาจากความเครียด เครียดอะไรบ้าง เครียดเรื่องงาน เรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องสภาพแวดล้อม เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องหนี้สิน เรื่องสัพเพเหระ ทุกเรื่องที่มันก่อให้เกิดความเครียดนั่นก็คือความเครียดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่า ไม่ว่าคุณจะไปเจอความเครียดอะไรมาก็ตามนะครับ ก่อนจะนอน หรือว่า สมมุติแล้วกันว่าเป็น หลังเลิกงานเนี่ย ความเครียดนั้นคุณทิ้งไป งานคุณก็เอาไว้ในเวลางาน ไว้เครียดในเวลางาน ยังไงคุณก็ไม่ต้องคิดอะไร เวลานอน พยายามไม่คิดอะไรจริงๆ เวลานอนต้องไม่คิดอะไร เอาความเครียดทิ้งไป นะครับ ประมาณนั้น โอเค นี่คือข้อที่2นะครับ แล้วก็ข้อที่3ออกกำลังกาย ออกกำลังกายนี่ก็เห็นผล เยอะพอสมควรนะครับ โดยส่วนตัวนะที่ผมทำ ผมตื่นมาวิ่งทุกวัน ทุกเช้าวันละ3กิโล 5กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอวิ่งเสร็จก็กลับไปอาบน้ำ ร่างกายก็สดชื่น อันนี้สำหรับคนที่ว่างนะ คนที่ ไม่ได้ทำงานประจำนะครับ เพราะว่าเข้าใจได้คนทำงานประจำเนี่ยเขาไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ นั่นแหละครับ ก็ให้ออกกำลังกายนะครับ ผมก็เล่นเวทเทรนนิ่งบ้างด้วยนะครับ แล้วแต่แต่ละคนจะไปแอโรบิกจะไปอะไรยังไงเนี่ยมันได้หมดเลย ขอแค่ เป็นการออกกำลังกายนะครับ ข้อ4มีอีกไหมนะ เดี๋ยวขอนึกก่อน โอเค ข้อ4เนี่ยผมจะให้ไปที่ เวลาเราหัวร้อนเนี่ย หัวร้อนจากการที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การที่มีคนไม่พึงประสงค์เนี่ยมาทำไม่ดีกับเราในด้านต่างๆ อย่างเช่น เราขับรถอยู่ดีๆ มีคนขับรถมาปาดหน้า มาขับรถไม่ดีใส่เรา หรือมีอยู่ๆมีคนมาตะโกนด่าเราไม่ว่าเรื่องสัพเพเหระอะไรต่างๆ เหล่านี้ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือข่มใจ กดใจ ผมรู้ครับ ผมรู้ว่ามันยาก ผมเองก็ ยังทำไม่ได้ 100% มันยาก แต่พยายามทำฝึกทำเรื่อยๆ ให้เกิดความสม่ำเสมอ ผมว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันอยู่กับ เวลา แล้วก็ความอดทน ความสม่ำเสมอตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำได้สม่ำเสมอต่อไป มันก็จะมีระบบระเบียบ ความคิดของเราเนี่ยจะเป็นระบบระเบียบนะครับ แล้วมันก็จะต่อต้านสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ นี่คือการกดใจหัวร้อน ก็คือเราพยายามคิดซะว่า ถ้าเขาทำกับเราแบบเนี้ย เขาก็ไปทำกับคนอื่นแบบนี้เหมือนกัน บางครั้งบางคราวเนี่ย เขาอาจจะไปเจอคนที่ เคี่ยวแบบเขาก็ได้ เราปล่อยทิ้งไปครับ เราอย่าไปให้ความสำคัญแน่นอน เพราะว่าเราพยายามโฟกัสจุดหมายว่าเรารักเราชอบในสิ่งอะไร แล้วเราสามารถจะลบเขาออกจาก ความรู้สึกในใจได้แน่นอนว่า เวลามีใครทำไม่ดีใส่เราเนี่ย ความแค้นเราเกิด เราอยากแข่งขัน เราอยากเอาชนะเขา เราอยากทำคืนเขา แต่นั่นคือสิ่งที่ ไม่ต่าง มันจะบอกว่าเราเนี่ยไม่ต่างอะไรจากเขาเลย เราก็เป็นแบบเขา แล้วถ้าอย่างนั้นก็เหมือนการที่เราลดตัว ลงไปเกลือกกลั้วกับเขา มันก็ไม่ต่างอะไรกัน เราก็จะ ไม่สามารถผุดขึ้นมาได้ เป็นคนที่ มีวุฒิภาวะเนี่ย เราไม่สามารถทำตรงนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราพยายามทำตรงนี้แล้วเราจะกลายเป็นคน คำว่าคนที่ดีขึ้น ผมเชื่ออย่างนั้นนะ นะครับ โอเค ประมาณ4ข้อแล้วกันนะ ที่ผมเอามาแชร์เนี่ย แล้วก็ แต่ผมก็ขอพูดไว้สรุปท้ายเลยว่าการดับความหัวร้อนของคนเราเนี่ย มันไม่สามารถดับได้ 100% แน่นอนครับผม มันต้องมีวันที่แย่ วันที่หงุดหงิด เพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ย มันไม่ได้ เขาเรียกว่ามันไม่ได้ นิ่งทุกวันเสมอไปเพราะด้วยที่ว่า มนุษย์โลกเราเนี่ยมีเป็นหลายล้านล้านเนี่ย ร้อยพ่อพันแม่ร้อยนิสัยหมื่นนิสัยพันนิสัย แน่นอนว่าต้องมีคนที่ไม่พึงประสงค์คนที่ไม่พึงประสงค์ก็คือคนที่ เคมีไม่เข้ากับเรา ความคิดความอ่านมันต่างกันแล้วเราต้องเจออะไรแบบเนี้ย แล้วถามว่าต่อให้เย็นแค่ไหนผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความหงุดหงิดมันต้องมีไม่มากก็น้อยแต่เราจะทำยังไงตรงนั้นน่ะให้ความหงุดหงิดของเรามันเป็นแค่ ความรู้สึกในใจ ที่ปล่อยผ่านไปให้ได้นะครับ ซึ่งอย่าให้มันร้อนแรงถึงขั้นที่ว่า ทำร้ายร่างกายกันหรือว่าตะโกนด่ารุนแรงกันอะไรอย่างเงี้ย เราพยายามหาวิธีตรงนั้นโดยใช้วิธีนี้ดูแล้วก็พยายามบอกตัวเองว่าช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกไม่ได้มีความหมายในชีวิตเรานะครับ แล้วก็ จะฝากไว้ให้คิดอย่างนี้ก็ได้ว่า คนเก่งไม่จำเป็นต้องอวดเก่ง เพราะว่าต้องยอมรับว่าในสมัยเนี้ยโดยเฉพาะ ประเทศเราก่อนแล้วกันนะ นิสัยของชาวต่างชาติอย่างอื่นผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าคนในประเทศเราเนี่ยหัวร้อนง่ายเพราะผมว่าลึกๆด้วยความรู้สึกคือไม่อยากยอมแพ้ เขาทำได้เราก็ทำได้คนเราจะคิดประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่อยากยอมแพ้เราอยากเอาคืนอย่างเงี้ย และส่วนใหญ่ช่วงนี้มันจะเป็นอย่างนี้บ่อยมากนะครับ ซึ่ง นั่นแหละครับอยากให้คิดกลับกันแล้วก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าคิดซะว่าเราไม่ได้เป็นแบบเขานะครับ แล้วก็การเอาคืนแบบนั้น แบบที่เขาทำมาแล้วเราทำกลับ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเขาเลย เราก็เป็นคนประเภทเขาที่แย่ เราคิดอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วคนประเภทนี้ ดูในสังคมปัจจุบันดูในข่าวอะไรก็ได้สุดท้ายแล้วจุดจบเขาเป็นยังไง ใช่ไหมครับสุดท้ายสมมุติขับรถชนกันนู่นนี่นั่นหัวร้อน ไปทวงหนี้ ไปขู่เขาข่มขู่เขานู่นนี่นั่นทำอะไรโดยขาดสติทุกๆอย่าง คือต่อยกันไปหาเรื่องเขาอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ต้องออกมาขอโทษ นะครับ รวยกระเช้าที่เขาบอกว่า <laughs> อะไรนะรวยกระเช้าต้องเอากระเช้าไหว้สวยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสุดท้ายจุดจบไปอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าร้ายแรงกว่านั้นล่ะครับ ก็อาจจะเข้าคุก ติดคุกติดตารางใช่ไหม มันไม่มีอะไรดีหรอกครับแล้วก็ ไม่มีคนอื่นคิดซะว่าไม่มีคนอื่นอ่ะไม่มีใครแน่นอนว่าไม่มีใครจะไปชื่นชมคนแบบนี้แน่นอนนะครับ พยายามทำตัวให้ใจเย็นๆน่ารัก นะครับ แล้วคนรอบข้างเราเนี่ยเขาก็จะอยากอยู่ใกล้เรานะครับ พยายามนิ่งๆเข้าไว้นะครับ ฝึกวุฒิภาวะของตัวเองเข้าไว้นะครับ โอเค วันนี้ผมก็ฝากมาพูดประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะไม่ปิดคลิปก่อนผมจะกินต่อ <laughs> ผมกินได้2ลูก2ลูกเองมั้งใช่ไหม แล้วผมก็คุยยาวเลย <laughs> นั่นแหละครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการปลดปล่อยด้วยคำพูด พูดใส่กล้อง พูดใส่อะไรก็ได้ มันทำให้เรา หายเครียด มันทำให้เราได้ปลดปล่อย ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราก็กินไปด้วยคุยสัพเพเหระอีกสักนิดหน่อยแล้วกัน บอกไว้เลยเจ้านี้อร่อยมาก บังไหมไม่เป็นไรเนาะ เจ้านี้อร่อย ตอนนี้ผมทำ YouTube เนี่ย คนที่เข้ามาดูผมเนี่ย ไม่รู้จะถึงคนสองคนหรือเปล่านะ บางทีผมก็ยอมรับว่าผมเปิดดูเองแบบ สักเกือบ 20-30 วิวแล้วอะ <laughs> คือเราไม่ได้จะปั่นวิวนะ ผมยอมรับผมไม่ได้จะปั่นวิวเลย เพราะว่าผมแค่ชอบ เปิดดูความภูมิใจของเราที่เรามานั่งตัดต่อที่เราเอ้ย อย่างน้อยๆเราลุกขึ้นมาทำก่อน ดีไม่ดีค่อยว่ากัน แต่ถ้าเรามีเป้าหมายแล้วว่า เฮ้ย พรุ่งนี้เราจะลุกขึ้นไป ทำคลิปลง YouTube นะ ลุกขึ้นมาทำก่อน คอนเทนต์ดีไม่ดีหรือว่า สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายมีแพลนไว้แล้วเราไม่ได้ทำณจุดนั้น แต่เรากลับ เปลี่ยนเป็น ทำอะไรก็ได้ ที่พอจะทำได้ในวันที่มีการจำกัดอย่างเช่นวันนี้ฝนตกอย่างเงี้ย ก็ ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยๆมันก็ได้ทำแล้วนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าวันหนึ่งมันต้องดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่ผมพูดไม่ค่อยเก่งอย่างเงี้ย วันหนึ่งผมเชื่อผมจะพูดเก่งขึ้นเก่งขึ้น นะครับ ลองเอาไปทำตามกันดูได้เลยเรื่องนี้ผมว่านะ ใครที่มีมือถือเนี่ยเอามา ตั้งแบบผมก็ได้ ลองดูปล่อยอยู่กับตัวเองปลดปล่อยตัวเองอย่างนี้นะครับ ผมว่าคนเราเนี่ยไอ้สองสิ่ง จุดเปลี่ยนมันมีจุดเปลี่ยนหนึ่งอยู่จุดหนึ่งที่ว่าเหมือนชีวิตอ่ะ มันมาให้เลือกให้เราเลือกสองทาง ผมคิดอย่างนั้นนะ ก็คือ เนี่ยคือผมเคยอยู่จุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตก็คือดิ่งมากในเรื่องความรู้สึกเนี่ย ผมรู้เลยว่าโอ้การอยากจะฆ่าตัวตายมันง่ายนิดเดียวเองครับ เพราะสังคมสิ่งแวดล้อมมันไม่น่าอยู่แล้วเรากลับไปคล้อยตามไปหดหู่ตามสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเนี่ย ตรงนี้แหละครับคือทางเลือกของ ชะตาชีวิตแล้วกันผมเรียกอย่างนั้นนะ ทางเลือกของชะตาชีวิตเขามีให้เลือกสองอย่าง คือ หนึ่งเนี่ย คุณจะปล่อยให้คุณเนี่ย คล้อยตามสังคมไปเลย คือสังคมแย่ยังไงคุณก็กลายเป็นคน แย่แบบนั้นไปเลย ก็คือ เหมือนกับที่ผมบอกไปว่า เจอคนหัวร้อนนู่นนั่นคุณหัวร้อนตามเขาคุณทำตามเขาเขาสู้มาคุณสู้กลับอะไรอย่างเงี้ยสุดท้าย นั่นคือทางเลือกแรกของคุณ แล้วพอวันหนึ่งคุณทำโดยขาดสติไป คุณอาจจะไม่ได้กลับมาแก้ไข สิ่งที่คุณผิดพลาดอีกเลยก็ได้ นะครับ ทางที่สองแน่นอน คุณรู้แล้วว่าปัญหาจุดต่ำสุดคุณเจออะไรมาสิ่งแวดล้อมมันแย่แต่คุณกลับ มองสวนทางเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติ แล้วก็มานั่งดูว่าเหตุและผลที่เกิด ความคิดแย่ๆตรรกะแย่ๆในสมองของเราเนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วเราค่อยแก้ไปทีละจุดนะครับ อย่างเช่นว่าเนี่ยผมรู้สึก อยู่กับตัวเองมากไป แต่ผมเองก็ไม่ได้เป็นคนมีเพื่อนเยอะอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้จะคุยกับใครมากมายบางทีก็ไม่รู้จะมีใครเข้าใจเราหรือเปล่าอีกบางอันนี้ถ้าเกิดว่าคนเรา บางคนเนี่ยมีเพื่อนที่เข้าใจเนี่ยก็ดีนะก็ดีไปแต่ผมเนี่ยไม่มี คือไม่ใช่ไม่มีหรอกแต่บางทีเราก็ไม่กล้าไปรบกวนเวลาตรงนั้นเพื่อให้เขามานั่งฟัง เรื่องไร้สาระภายในใจของเราอะไรเงี้ยผมก็เลยพูดกับกล้องมือถือได้ระบายกับตัวเอง นะครับ ผมว่ามันก็เหมือน ได้พูดให้เพื่อนฟังในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วดีกว่านะครับ ก็พยายามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม จะตั้งใจทำขึ้นเรื่อยๆนะครับผมพยายามทำทุกวันนะครับ ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหวังว่าคลิปผมคงเป็นประโยชน์กับ คน หมู่คนไม่มากก็น้อยนะครับในอนาคตขอให้มียอด คนดูเยอะขึ้นยอดติดตามเยอะขึ้นด้วยนะสาธุ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็จบไปก่อนนะครับสวัสดีครับ